สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในรายการ World of Football นะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในลาลิก้ากันครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากอันดับ 10 ได้แก่กองหน้าของเรอัลมาดริดอย่างคาริมเบนเซม่านะครับ เขาได้ค่าเหนื่อยอยู่สัปดาห์ละ 324,000 ยูโรครับ แต่เอาจริงๆแล้วเขาก็มีโอกาสได้รับเยอะกว่านี้อีกครับ เพราะเงื่อนไขโบนัสของเขามีหลายออปชั่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูได้ การพาทีมคว้าแชมป์ ถ้าเขาทำได้ทั้งหมด เขาจะได้ค่าเหนื่อยมากกว่า 17 ล้านยูโรต่อปีเสียอีกครับ อันดับที่ 9 ก็เป็นนักเตะจากเรอัลมาดริดอย่างมาเชโลครับ เขาได้รับค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์อยู่ประมาณ 392,000 ยูโรครับ สัญญาฉบับนี้มีมาตั้งแต่ปี 2017 ซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่เขาจะได้รับเยอะขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ตอนปี 2017 โทนี่ โครส คือแบ็กซ้ายคนหนึ่งที่ดีที่สุดในโลก และสามารถรักษามาตรฐานไว้ได้หลายปีเลยล่ะครับ อันดับที่ 8 ยังคงเป็นนักเตะจากเรอัลมาดริดนะครับ คราวนี้เป็นกองกลางอย่างโทนี่ ครูสได้รับค่าเหนื่อยอยู่สัปดาห์ละ 390,000 ยูโรครับ อีกหนึ่งคนที่ผมคิดว่าเหมาะสมนะครับ เพราะโครสคือคีย์แมนในแดนกลางที่คอยขับเคลื่อนเกมให้ราชันชุดขาว ซึ่งความสำเร็จที่ผ่านๆมา โดยเฉพาะแชมป์ยุโรป 3 ปีติดก็มีโครสนี่แหละครับ เป็นหัวใจในแดนกลางให้กับทีมมาโดยตลอด ถึงอันดับที่ 7 ครับ เรามาเปลี่ยนทีมกันบ้างนะครับคราวนี้มาจากแอตมาดริดซึ่งได้แก่ยานโอบักนะครับ ผู้รักษาประตูสุดเหนียวตามรายงานยานโอบักได้รับค่าเหนื่อยราวๆ 390,000 ยูโร เท่ากับโทนี่ ครูสครับสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตูถือว่าสูงมากๆ และค่าเหนื่อยของเขาเป็นอันดับ 2 ของโลก ตามหลังเดวิดเดเฮียเป็นคนเดียวนะครับ ต่อที่อันดับ 6 เลยครับ ได้แก่แฟรงกี้เดยอง ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ประมาณ 403,000 ต่อสัปดาห์นะครับ มันก็ไม่แปลกครับ เพราะตอนที่เดยองย้ายมาเขาคือดาวรุ่งที่พุ่งแรงมากในตอนนั้น เพราะฉะนั้นใครอยากได้ก็ต้องโน้มน้าวด้วยค่าเหนื่อยระดับมหาศาลอย่างนี้แหละครับ ต่อที่อันดับที่ 5 กันครับ เป็นนักเตะดีกรีบัลลงดอร์อย่างลูก้าโมดริชครับ ได้รับค่าเหนื่อยอยู่สัปดาห์ละ 435,000 ยูโรครับ แม้ทุกวันนี้โมดริชจะอายุ 35 ปีแล้ว แต่ถ้าพิจารณาจากผลงาน ก็ยังถือว่าเหมาะสมนะครับการที่ทะยานขึ้นไปรับรางวัลบัลลงดอร์นี้ได้ ก็ถือเป็นคำตอบที่ชัดเจนนะครับ มาถึงที่อันดับ 4 กันครับ อันดับ 4 คือกัปตันของเรอัลมาดริดอย่างเซร์คิโอ รามอสนะครับ ได้รับค่าเหนื่อยอยู่สัปดาห์ละ 520,000 ยูโรต่อสัปดาห์ครับ ปัจจุบันกองหลังคนนี้มีอายุ 34 ปีครับถือว่าจำนวนที่เขารับเนี่ยครับ มันไม่แปลกนะครับ เพราะนี่คือหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก และเจ้าตัวยังอยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน และมาตรฐานไม่เคยตกเลย มาถึงอันดับที่ 3 ครับ ยังอยู่กับทีมเรอัลมาดริดซึ่งได้แก่เอเดนอาซาร์ได้รับค่าเหนื่อยอยู่สัปดาห์ละ 600,000 ยูโรต่อสัปดาห์ ซึ่งรวมเข้ากับโบนัสแล้วนะครับสำหรับเขาค่าเหนื่อยระดับท็อปเนี่ยยังพอเข้าใจได้ และเหมาะสมในวันที่เขาเคยย้ายมา แต่ทำไปทำมานักเตะหมายเลข 7 คนนี้กลับโชคร้ายอย่างต่อเนื่อง ถึงอันดับ 2 ครับ คราวนี้มาจากบาร์เซโลนาครับ ซึ่งได้แก่อองตวนกรีซมันน์ได้รับค่าเหนื่อยอยู่สัปดาห์ละ 650,000 ยูโร ก่อนหน้านี้มันมีช่วงเวลาที่ถัดจากโรนัลโดและเมสซี่ ก็เป็นกรีซมันน์นี่แหละครับที่เก่งที่สุดในโลก ท้ายด้วยอันดับหนึ่งกันนะครับ อันดับหนึ่งมาจากบาร์เซโลนาได้แก่ลีโอเนลเมสซี่ ซึ่งตามรายงานเมสซี่ได้รับค่าเหนื่อยอยู่สัปดาห์ละ 1,380,000 ยูโร แต่เอาจริงๆแล้วนะครับ นักเตะฝีเท้าอย่างเมสซี่เนี่ยประเมินค่าไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นค่าเหนื่อยเท่านี้คงจะเหมาะสมเลยครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แชร์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ